สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ มาเบิ่งสูบน้ำปลาจ้า นั่นจ้า เฮาสูบมาจากหนองนั้นเด้อ เฮาสิปล่อยมาไว้หนองนี้ก่อน เดี๋ยวครับ ลาไปซ้ายลูก ลาไปซ้าย หือ ลาไปเบิ่งสูบน้ำซั่นบ่ ย่างไปติล่ะ ย่างไปลูก ย่างไป ย่างไป ลาสิไปเก็บหมากหอยบ่ ย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งลูก เออ เออย่างไป พาไปเร็วๆ ไป พี่คิว คิว คิว มาเบิ่งพี้ลูก มาเบิ่งพี้เร็ว นี่ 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 ปลาตัวบักใหญ่หนึ่ง คิว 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 มาเบิ่งปลาลูก คิว คิว มาเบิ่ง มาเบิ่ง ทอง ทอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเฝ้าปลาบ่ทอง มาเฝ้าปลาบ่ นี่ หอยเชอรี่จ้าทุกคน หอยเชอรี่จ้า อย่างเยอะ อย่างเยอะ คิว จับเอาลูก จับเอาเร็ว จับเอา ใช้มือหน่อยๆ มือหน่อยๆ อยู่ใช่ จับเอา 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 <laughs> จับบ่ถึง เบิ่งไอ้ปอม เบิ่งไอ้ปอมพุ้น โอ้ ไอ้ปอมกำลังสิไปหาปลา เก็บหอยกันจ้ะทุกคน ปลาน่าจะอยู่ตรงโน้น นี่ ตอนนี้เห็นหอย ทอง ทอง ลงมา ทองอยากลงมา เบิ่งไอ้ปอมเฮ็ดลูก เบิ่งไอ้ปอมเฮ็ดเร็ว <laughs> นี่ หญ้าเขียวมากเลย บรรยากาศจ้าทุกคน นี่ อันนี้ถ่ายย้อนแสง สภาพน้องไอคิว <laughs> คิว คิวครับ คิว คิว ตอนนี้น้องไอคิวอยู่บนขาของแม่ค่ะทุกคน <laughs> ลงไม่ได้ ปลิงเยอะมากค่ะ นี่ หอยจ้า
โดดด้วยเถอะ ให้ขาสั่น โอ้ย ไม่ได้
ไปแล้วตัวใหญ่ไปแล้ว บักลาได้หอย ได้มาแต่ไสลูกหึ
ก็ให้
ลาไปเอาตอนใดนี่ หนีบมือคนซะเนาะมือหน่อยๆนี่ฮะ
ปลาบ่มีบ่เนี่ย
หนีบซะเนาะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยมันบ่พอได้ต้มจิ้มดอก
ไปลงน้ำเรือปะ
หวดก็บ่หลาย
แต่พอเห็นตัวมันจะลงไปมันกินเอาห้อย เห็นตัวมันจะลงไปพบเอา
ปลาบ่มีนี่
บ่มีปลาบ่ลง อย่าลูกมันสิตกคิว อ้ายมันลอยตกอะตัวนี้ ทอง ทองแกนหล่อน
โอ้ยชนะกูปลาอันนี้
ปลากระเดิดบ่
โอ้ยอีหลายจะย่างแห้งเลยมันถือแม่บ่ล่ะดิ
ไอ้ตัวนี้มันง่ายนึงดีเสียคอยดีเสียคอย ไปแล้วไปแล้วปั๊มปั๊ม
อีหยัง
ปลานิล
ปลานิล
บ่ได้สะ
เอาที่สบายใจ
คุณป้อมมึงหลายนึงมันขึ้นมาคุณป้อม ปลาซิวอ่าวก็หลายเว้ย มันปลาซิวอ่าวหรือปลาขาว
บ่ บ่กูจะใช่
ลาลงอยู่บ่ลูกลงอยู่บ่ หึ ลงไปเก็บหน่อยป้อมไหม ได้อยู่บ่
มันโซ่แล้วมันมาเขียบหามันเหนียวมันป่วย ยังมันเศร้าดิมึง
<laughs> คือเก็บเก่งแท้เว้ย อ้อฮะ
โอ้ย ถือหน้าคือเบิดล่ะ
ผมเคยหาแนวนี่ไว้สิที่
<laughs>
เดี๋ยวออกที่อยู่ผาแยงกันนะ พอแล้วผาอย่างนี้ผาแยงเอาที่ที่เถอะ
ไปเด้นะ
มันเป็นคน
ปลาหยังนี่ปลาขาว
บ่มี
คนโมโหซ่าคนเสือซ่า
อันนั้นทั้งคือถังยังน่ะ
ถังเป่าจับ
เอามาให้หน่อยสิเดี๋ยวมาใส่ปลาหน่อยนี่
ไม่เรื่องไหนเถอะ
เอามาปลาหน่อยๆนี่ใส่ถังตัวนั้นเด้อลูกบัน
เขาเก็บเอาตัวมันดูดขอบขาเมื่อ
อันนั้นน่ะกูว่าเถียงกับมึงได้โพด
เอาปลาหน่อยๆใส่ตัวน่ะแกมาลูก
มันมาใส่ใจฉันเนี่ย
หืม
เนี่ย
ปลาขาวไง
กูมีกูบ่
ดูที่โคกน้องหน้าตรงนี้
ใส่
ใคร
ไงทำเลย
บ่ใครใส่ใจเป็นคนเฉยๆน่ะเฮ้ยเข้าใจบ่
ไอ้ นี่เป็น
ถามอยู่
ลูกทรงมันถือ
บ่ใคร
นี่ไงปลาขอเอาไหม
เข้าหาแม่
เบิ่งดากระป๋อมพุ่นลูก
ปลานี่
เฉยซ่าเกินไป
เอาใส่คู่
ใส่หัวมันนะเฮ้ย
แต่กูตัวนี้ปลานี่
ว่ามาสุมันตัดอีหยังวะ นี่ปลายังไง
มันจะมันตีไข่
มันแม่อีดีกูจะงานเป็นงานชีวิตนี่มีแต่เวียกเฮ้ย
อะไรนะ
สวิง
หางมัน
สวิงคือห่างอุ้ยได้เลย
นี่ไหนมันนี่
โอ้ยเขาเกือบบูดแก้ว
เขาเกือบพูดก็มีวะ
อันนี้เลย
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
กูก็คิดมาว่ากู
ไปลงไปคุบลูก ให้แม่อุ้มอยู่เว้ย
เอามาว่าอยู่อุ้ม
มัน
เกี่ยว
บ่ไปดอก
<laughs> ยังบ่ไปหรอกที
เออ
แต่ปกติยังบ่ไปดิ
กูก็คิดมาว่ามันเป็นอย่างนั้นคือบ่
ไปลูก
คัน
ใส่ดูแลกูเลย
ยังหน่อยวะปลานี่
เออ
มันสิน้อยจังได๋ลูกกู
ไปบ่ได้ลูกมันดู
เรื่อง
<laughs> ออกนี้เบิด
หน้าปลาดุกบ่วะ
มันก็อยู่ในนี่นะ
<laughs> สวิง สวิงแบบใหม่
7 ปีแล้ว
ได้เสย <laughs> เฮียเซา
งมมาล้อเจ็บยี่ไข่
หนูว่ามันสิตากเอาปลานั่นๆๆเอาแม่หนู เอาไปเอามามีแต่เฮาเนาะปอม
เออโหมันของมันเลยเหรอมึง
โอ้สร้างเป็น
ผมก็โทรศัพท์เฉยอยู่ดิ บ่
ลางคนก็ยืนโว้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 ขายยาอยู่
เอ้าบ่เกี่ยวแล้วสูบไปซื่อ
ย่านดีสิมาเก็บซอยกัน
กูต้องคิดใหม่
ๆเรียกว่าสูบซอยซื่อเนาะ
เพราะมันเฮ็ดงาน
ปลาดุกตัวนี้
ใช่ลูกเอาหน่ะไปตักเอา
เจ้าเครื่องไงแล้วดันน้ำมาใส่ไว้
มันบ่สนหรอก
เป็ดบู๊ยกุ้งนี่มันโตใหญ่
โอ้ยมันแซ่ซะเว้ย
ที่ท่านสิดันน้ำเขามาตาย
โอ้ตั้งทายเลย
เครื่องสูบนี่ใช่
ตั้งท้ายเลย
ได้ล่ะ
อยู่ครับ
ปลาดุกตัวนั้น
อยู่ครับน้องน้ำมาเบิ่งเก็บปลา
เอาบ่ได้
น้องน้ำมาเบิ่งเก็บปลายามแลงครับ ได้ปลายัง
แค่นี้น้องนี่ยังดีอยู่นี่ ปลายังวะ ปลาดุกบ่ต้องขึ้นบ่กัน
เพิ่นเนี่ยเพิ่นบ่มีส่วนแบ่งเพิ่นลงมาเก็บเลยได้ปอม
ไป
ผู้ใดวะ ว่าได้ว่าสิเก็บนะ
ไม่ไงเขียนกูบ่ได้ว่าให้มึง
<laughs> เขาบอกใจมึงได้หน่อย
คอยบ่เงิน
<laughs>
กูหูสันดานมึง
บอกว่าจะหูจำนึงที่หูสันดานที่
ขึ้นมาถ่ายอีเถิงอยู่เด้อ
โอ้ยเขาโซ่
ในป้าก็นึงป้าก็เด้อป้าก็เด้อ
น้ำก็อดเอาเท่าล่ะ
จะรู้เหรอวะ
<laughs> นึกว่าตายแล้วก็แล้วว่าเต่าแล้วก็ว่าเต่า
โอ้ยมันก็ตายมันก็หนาวในไหน
แม่ควบอยู่จิต
กูบ่ย่านดอก นี่แต่กูตายแล้วมึงบ่มีหม่องอยู่
นี่เกียอย่างกินน้ำไปดอกมันบ่
บ่มีหมู่หรอวะ
โว้ยมึงย่านผีเนาะก็บ่ย่านดิ
ก็บ่อยากให้
จ้า
บ่ยานคือเมื่อไรเสร็จเมื่อพุ่น
เขาไม่สิอยาก
หรือรับตาชีเมื่อมันหอดอยู่บ่
โอ้ไปดูตัวนั้นไปตัวนั้น
พอนะคะ
บ่สู้เลย
อีหอดหมาเด้ ยายบ่ได้เอาเขาให้กินเนาะ
นี่ พี่ทอง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่
พี่ทองครับ
อะไรอะไรอะไร
พี่ทองทำไมผอมจังเลยลูก ไม่ค่อยได้กินข้าว
เป็นขี้กระตือกัน
ฉันอยู่ข่าวไปไหนตัว
เบิ่งพอเบิ่งดู ปลากระเดิดนั่นตัวนี้
ที่นี่นี่มีได้นี่ปลา
ตัวหยังตัวข้อน้อย